วันนี้พี่อบจะมาเล่าทริปไปพม่าให้ดูนะคะ one day กำลังเดินทางออกนะคะจากสนามบินดอนเมืองทริปวันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 7 โมงเช้า ที่สนามบินดอนเมืองนะคะพี่อบก็ตื่นตั้งแต่ตี 5เลยนะคะ แล้วก็เผอิญว่าบ้านไม่ไกลจากสนามบินดอนเมืองนี่ก็คือบุคคล 3 คนนะคะพี่แมนจูน แล้วก็คาวีกับพี่อบเอง คาวีได้เดินทางไปนะคะ ขึ้นเครื่องบิน วู้นี่ก็คือเครื่องบินตอนกำลังลงนะคะ ที่ เมียนมานะคะ สวยงามมากๆเลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ไม่ถึง 2 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ สนุกมากค่ะทริปนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนเครื่องลงกันนะคะ นี่ค่ะ บ้านเขาก็จะสวยงามนะคะ ประเทศเมียนมาเป็นประเทศที่สวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็คือตอนใกล้จะลงแล้ว วู้ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เคยเป็นไหมทุกคนปวดหัวพี่อบปวดมาก ปวดมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะหายได้ยังไงใครทราบเรื่องปวดหูเรื่องความดันอากาศยังไงน้องแนะนำมาในคลิปนี้ดูนะคะพี่อบ เป็นคนที่ปวดหัวมากเหมือนแบบมีคนเอาเข็มมาแทงเลยอะนะคะ เวลาทุกครั้งที่ขึ้นเครื่องก็จะปวดหัวมาก
สัตว์ไม่เกิดฟ้าขนาดนี้เราได้ทุกท่านมาถึงทางแบบเซียอาจารย์เจ้ากู้ประเทศพม่าเป็นที่รับรอง
นี่เป็นไงคะวีตื่นเต้นไหมจะถึงพม่าแล้วเราถึงพม่ากันแล้ว นี่ก็คือบุคคลในคลิปนะคะ4ท่านวันร้านอาหารแรกที่พี่อบไปนะคะ ก็จะเป็นชื่อร้าน ฟิลเป็นอาหารพม่านะคะ นี่ก็เหมือนแป้งนานนะคะ ทานคู่ถั่วก็จะมีรสชาติเค็มๆค่ะ แล้วก็ชาร้อนจะเป็นสิ่งที่ชาวพม่าชอบกินมากเลยนะคะอันนี้ก็คืออาหารนะคะ นี่ก็คือขนมจีนค่ะคล้ายๆขนมจีนบ้านเราส่วนขนมของเขานะคะ ส่วนมากก็จะมีรสชาติ อันนี้ก็อยู่ที่ราวๆ200 บาท